โอ้ยยังหันขี่มอเตอร์ไซค์ เอาไปเดี๋ยวไป
ส่งมาให้นายกนะเฮา
ให้นายกบอกผู้เชี่ยวชาญมาผู้เชี่ยวชาญเลยนะ
ครับผมนี่ครับถามหาผู้เชี่ยวชาญไหนได้ครับนี่ มันนี่หยังครับนี่ตัวบักใหญ่เลยครับ
งูเหลี่ยมมันลุยแล้ว
โอ้ย ตายตายตาย
ของข้อไปแล้ว
ตั้งแต่เห็นไงยังอยากเป็นไข่อยู่เลยนี่ไอแคกๆอยู่นี่ โอ้ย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 พี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับท่านผู้ชมครับผม
เดี๋ยวหน้าสอท่อนี่
โอ้ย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 
ผมอยู่ใต้กก บักขาวอันนั้นขาวดำ บ่ออกเหลืองมันเนาะ
กูน่ะ
เอานี่มันพูดแล้ว
อันนี้มันสามเหลี่ยมนี่
โพดแล้วโพดแล้ว
คันบนสามเหลี่ยมนั่นมันเป็นงูหยัง
เฮ้ยเบิ่งมาล่ะ
จากท่าน
งูใหญ่
ทำท่าน
ย่าน
ทักท่าน
นี่ล่ะงูสามเหลี่ยมงูทับท่านงูไอ้
ทำท่าน
อันนี้คือสามเหลี่ยม
คำท่าน
งูสามเหลี่ยมที่นี่
ทับ ทับท่านมันที่กลมกว่านี้
โอ้อันนี้งูสามเหลี่ยม
ตอดเขา
กกสังหน่อยมันยิ้วยิ้วขึ้นไปเลยเด้ยาน
ส้มพี่น้องเขาบอกกัน
พอว่าอยู่ปลายกกสัง
นั่นน่ะ ไว้ยังคนอื่น บอกกัน หน้าเขาเป็นลูกบุไอ้นั่น บักหำไหม
ตัวนี้พิษร้ายแรงกว่างูเห่า
คือหยังกัน ป้องกันไหม
โอ้บัก
ยางบ่เข้าไปหอดเฮียน ตาย
เนี่ย
ผู้สันท่านนี่ซื้อหน้าห้องนายตะลนละผู้เฒ่าเขาเจ้ามาหากิน
โอ้ยบ่ทันได้ฮอดโรงพยาบาลแล้วนี่
อันนี้สามเหลี่ยมมันเถอะบ่แม่นทักท่านมันเถอะ
โอ้เกิดอันตัวเดียวอันครับสามเหลี่ยมกับเฮาเอิ้น
อันเดียวกันเด้
เด้
ทับท่านแต่ว่าภาษาเขา
สามเหลี่ยม
โอ้งูโอ้
สามเหลี่ยม ภาษาบ้าน
บ่ ภาษาอีหลีเลยนี่
ไล่มันจะได้งามครับนี่
ภาษาศัพท์
งูสามเหลี่ยม
ภาษาไทยอีหลีนี่งูทับสมิงคา
เด้
ครับ
เขาก็เอิ้นซุ่มมือเขาเอิ้นสามเหลี่ยม เอา เขาก็มีอันนี้อันนี้โอ้ยเกลียดหน่อยมันจะเงิน
บ่ขาดเด้
เนี่ย
กะลิงเด้
จะเรียก
เรื่องขาดบ่ขาดหรอกครับแต่ว่ามันแหง มันต้องได้ลื้อขึ้นมาทุกคนไหมครับดึง
เอาขึ้นมาแล้วนี่สิได้จับเนี่ยบ่มีหมองจับหรอก
มันไผเอาสิไปกล้าจับหางมัน แต่บางอยู่นี่แต่ตาขาวมัน นี่บอกมันออกมาว่าไปธุระอิหยังบุ เดี๋ยวสิบอกป้องกันเขามาไปปล่อยไว้ซะดอก ปล่อยมันเหมาะมันปลอดภัย แต่ว่ามันมองได้แต่ปลอดภัยเขาก็เอาไปบอกปล่อยหมองปลอดภัยไม่ทุกมันเขาเอาไปกินไปขาย
ปลอดภัยกับมีแต่
ปลอดภัยจั่งใด
บ่มี
ทางอื่นก็มาปล่อยทางนี้คือกันคือจั่งใดเนาะ
เขามาปล่อยบ่มองลาดเอามาปล่อย
แต่ว่าห้อยไหมอยู่เด้ห้อยไหมหม้องหางกกหาง
แต่ว่าส่วนมา
โอ้มันก็หางแหมหมดทุกมื้อเนี่ย
หึ
งูหางแหมหมดที่เท่า
ติ
งูจังซี่งูเขียวก็หางแหม
งูเขียวกับพวกเขียวหางแหมน่ะมีพิษกันเถอะ เขียวธรรมดายังบ่ปานไหน
บักพิษหลาย
พิษหลายพวกหางแหมเนี่ย
มันกัดจากมันก็ พูดงูงูสวัสดิ์เขานั่นแหละ
อันนี้บ่ได้ว่าไงว่าบ่ฮอดวัดบันทิเจ้านี่ถ้ามันได้ตรวจ ฮอดเขาเม่มเลยซื่อๆ
ก็ยังว่าพิษแฮงกว่างูเห่ายังว่าเนาะ
งูจงอางงูนั่นเขายังนั่นรักษาหายอยู่
<laughs> จงอางก็ยังว่านี่อยู่แต่ว่าอันนี้นี่โว้ย
อันนี้นี่
อันนี้ซ้ำควรเลยเห็นบ่นี่
โว้ย พู้นน่ะป๊าดบ่แม่นตัวน้อยๆเด้นี่
ก็จังว่าเห็นมือว่านมาอย่ามาเบิ่งเที่ยวมาเบิ่งสามเที่ยวว่ะ ต้องหัวมันหน่อยๆเนาะ
หัวน้อยตัวใหญ่
หัวน้อยๆแต่ว่าตัวใหญ่ๆเนาะ
ยามคืนไปตีเขาสิโดดใส่ไหศพ ข้ามโลดเฮ้ยมันหยังพี่อ้ายว่าซั่นแย่งไฟมากันเอานะ พื้อวืออยู่หน้าแหมโดดใส่เราแหม
ไปโดดบ่ถูก
บ่ถือ เลยไปเหี่ยว บ่มีไฟ
ควร
เฮ็ดจั่งใดเราบัดนี้
นี่มันน้ำหอดมันน้ำ
รอแม่นบ่ครับนี่
ของผ่านนี่ดีแล้วนี่ใส่ไฟกับปู
ท่าเพิ่นบ่นี่
ฮะ
ท่าผู้ที่ว่ามอนบ่ครับรึจั่งใดครับนี่
บ่ถ่าดอก
บ่ถ่าสิเฮ็ดจังไดเอา
คันในอันนั้นได้
ดึงขึ้นมาเลยเอาเสียไปคล้องตัวนั้นดึงขึ้นก็สิต้องเรื่องคือดึงขึ้นมา เดี๋ยวผ่าไปขึ้น
บ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง
นี่
บ่ขึ้นให้เรากินไปตัวเนาะ
แม่นแม่นแม่นเด้อครับแม่นเราอยู่ผู้เดียวเราก็บ่กล้าเอา บ่กล้าเอาขึ้น
แกเอาอยู่เจ็บนี่ไปอยู่พุ่นเนี่ยอันนี้อยู่เฮี้ยงกันเด้เนี่ย
ติ
เออ ปากเฮี้ยงกันเนี่ย
โอ้เจ๊ก็บ่ย้านคือเขา
แกก็ว่าสิเอาปล่อยก็อย่าปล่อยอยู่นี่ไว้แต่ดอกเดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวสิไปบอก เดี๋ยวพ่อใหญ่กับสันสิไปเบิ่งอยู่เฮียนนะว่าสันแกว่าสิเข้าไปเฮียน
อืม
เฮ้ยให้ป้องกันเข้ามาก่อนมาคนมันจะมาเบิ่งว่าแต่ดอก มันบ่ได้เอาเบอร์โทรมาซะล่ะ
มันกินกุ้งหมดแล้ว
ใส่ปากมันออกไปทางไหนล่ะอันด้า
มันกิน
เนี่ย
ปากมันสิเป็นยุ่มข้างใต้เข้าไปไหมครับ
พอมันอยู่ในหุ่น
ปากปลาเขียวนี่มันสิยุ่ม
มันมี
นี่มาเบิ่ง
เข้าไปข้างใน
สองปาก
มาเบิ่งมาเบิ่งตัวเนี่ย
สองปาก
มาเบิ่งตัวเนี่ย
สองปากสองทาง
มันเข้าไปเรื่อยๆพุ่นแน่
มีแต่เปียวแก่ล่ะมาถอดขึ้นให้เฮา ถูกต้องเพราะมันเป็นของแก
พยายามสิออกอยู่นี่
โอ้มันก็พยายามสามมื้อแล้วนี่
มันพยายามทำมือแล้ว
โอ้มันติดอยู่นี่3 มื้อแล้ว
เออนี่มือนี้สองตั้งมาติดแต่เมื่อคืนว่านเนี่ย
อืม
มามื้อเช้ามื้อวานนี่มัน
นั่นๆๆๆมันสิมุดออกแล้ว
หมุดไปไว้พุ่น มองปองอยู่ในหุ่นอยู่หมองเครื่องตัวหุ่น
ฟองไปทางบนสิเครื่องตัว
เอากระเบื้องอยู่เอาผ้าตัวนี้ขึ้นเบื้องเนี่ย
เนี่ยมันสองทางเป็นคือรอบนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมสิเอาอันนั้นหนีบแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย
เออ
เออดึงเลยลากเลย
เอานี่คล้องเอาเบิ่งเอาดึงขึ้นมา
เอาได้นะ
มันต่อกันเลยติหำ
คล้องทับไว้
ง่าสองง่าง่าสองทาง
เอาถ่ายคลิปให้ผมหน่อยครับ
เอาได้คล้องไว้เลยคล้องไว้ลากขึ้นมาเลย
เนาะ
มันแน่นบ่ล่ะมันฝังแน่นบ่ล่ะหึ
แต่ว่าทางผู้ทาง
เฮ้ยขี้ต้มขี้ต้มมาแล้วรถ ดึงทางหุ่นก้อนก็ได้
ยันแต่ว่ามันฝังแน่นนี่ล่ะ แต่ว่าสิดึงทีละทางกันล่ะดึงให้มันหลุดทีละทางก่อน
ถึงแล้วเนาะ
เอ้าผมถ่ายคลิปอยู่เด้อนี่ครับ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
เอ้า
จานใจมึงกูใจนี่ก่อน
ตั้งดีๆเด้ออาจารย์นั่นเออ
ที่เว้าไปนำพี่น้องครับ
ผู้ปฏิบัติการว่าติ
มาเบิ่งครับงูถ้ำท่านครับ
ผู้ใดบ่เคยเห็นครับ
ใครบ่เคยเห็นครับ เดี๋ยวนี้กำลังดึงขึ้นมาแล้วครับหัวหน้าด้าป้องกันครับนี่
เบิดแล้วครับ
ครับ สามเหลี่ยมบักไงเลยครับ
ได้แล้วได้แล้วป่านนี้ เอาจับ
คุณพอหมานแล้วครับ ไปส่งข่าวให้กู้ภัยมาเลยครับ หำเหลือฝากกับสังเกตการอยู่ข้างหลังผมครับเดี๋ยวนี้ครับ
<laughs>
ว่าเดี๋ยวจะได้ดีครับดู
มันจะบอกไปทัวร์มันว่าแนวดีเด้ มันบอกไอ้นั่นนี่ไล่สดอ่ะ
กูบ่ได้ไล่เด้ล่ะของกูเด้
พวกมึงด่า
มันได้ยินของบักดาพี่เนาะ
นี่เด่น ไอ้ ว่าเมื่อนั้นว่าดีคือหยังไปนะไปเดินนั่นกันนี่
เออล้มลงไปหันกัน
มี
ดมไปคุบงู
สลิงเสียเราไม่ได้
เด้
ตายเลยเอา
ตายแล้วหัวเบี้ย
เดี๋ยว
ดึงอันนี้ได้บ่ได้บัดนี้ดึงไม้ไผ่นี่
บอกว่าสิไป
ว่า
ว่าสิบ่มือดึงดอก
ดึงให้มันหลุด ตัวหลักฝุ่นสองหลักมันหลุดซะก่อน เดี๋ยวจัง ดึงทางฝุ่นขึ้นมาเลยก็ได้
ผมย่านมือตกลงไปคูบงูน่ะนะ
มันนิ่งแล้วบัดนี้
นะครับ บาดนี้เอาว่างไว้แล้วบาดนี้ถ้ารวบสองอันใส่กัน
พูดเนี่ยมันไอ้ตัวที่เสาไป
ถอด ถอดถอดถอดอีกเสาหนึ่ง
ได้
ถอดอีกเสาหนึ่ง
พูดไหม ตั้งอีกหลักนึงอ่ะ
หลักหนึ่งมันถอยว่าได้มันค่างาม
ฮะ
ดึงขึ้นมาเลยเหรอ
ก็ดึงเลย
ดึงบ่ได้ดิ
เอาตายในให้จานเดี๋ยวเพิ่งกล่องน้ำนี่
มาแล้วครับ กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ เบิดแล้วนะครับ
นี่มันมีแค่นี้ตัวนี้
มันจะออกฟองพูดนี้
อยู่นี่บ่ได้
อยู่
ไปแล้ว
พอลุดแต่เนี่ยละ
พูดแล้วทางพูดอะไรง่ามันน่ะ
ดึงไปอีกดึงไปกลางๆพุ่น
ใจละบ้านนี่
เฮ้ยงู
บ่มันออกก็ดี
นี่แหละครับงูอยู่ในนี่แหละครับ
แม่นบ่
แม่น
มันออกง่าแล้ว
บ่ดิ้นแม่
ฮะ
โอ้ยออกคักๆวะ
ออกว่างไหน
ของง่ามันดิ
ฮะ เคลียร์ว่าไงอาจารย์
บ่ยังบ่ยัง มันยังมันดินแล้ว นี่บ่เสีย
ฮะ
ออกอีหลีวะ
ออกอีหลีอ่ะ
โอ้ยง่ายไงพูด
ว้ายตายตายแล้วกูว่ากล้ามาแล้วแถวนี้ผม
ยังดอกปล่อยสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาไป
ซ้ำ โอ้ยนี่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  อยู่
เดี๋ยวมันไม่ง่าย
โอ้ย
เอาหมุนไปนะ
หมุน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 เลยเว้ย
หมุนอันนี้ละหมุนเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหมุนหมุนหมุน
นี่นี่นี่อยู่ในนี่
นั่นละง่ามันอยู่ตีนั่นละหมุนไปเลย
ปุ่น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 
บาดบ่
ไปหมุนหมุนทางนั้น
ปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้นี่แต่ก็มีแต่ฟาดเท่านั้นแล้ว
แมน
โอ้ย
ผมว่าขารถนี่มีกัดปืนนี่
เปลี่ยนเลย
เนาะ
โอ้ยไปจงไว้
งูผิด จานจานนะพี่พี่
เอาหมุนหมุนเอาไม่ทางนั้นมาหมุน หมุนเขา เอาไปล้อมผามันก็สิได้เงินตัว เอาหมุนเข้าไปไปจับไปใส่ก่อน
มันบ่ออกมาไงเลยพ่อลุง
บ่ไปให้มันออกอะแต่ว่าหมุนหมุนใส่กัน นั่น มัดเอาสิมัด
นี่ครับตัวมันครับ
มาแต่ผู้ใดเดียวไปไป
ฮะ
ผู้ใดเดียวไปไหนบ้าน
เอาก็ให้ป้องกันเอาไปปล่อยกันเอา
สิปล่อยใส่แล้วเพิ่นก็สิว่าเฮาอีก
ปุ่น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 
เคาะไปให้เพิ่นยิงแล้ว
ปุ่น
รู้จักว่าเขาว่าจับไปปล่อยที่ปลอดภัยว่าซั่น แล้วเขาเห็นบ่มองเขาเอาไปปล่อยหั่น
เนี่ยก็ปล่อยบ่โดนนี่เลยนี่ปลอดภัย
ปลอดภัยก่อน
แมน
อย่าเพื่อออกท้ายเป็นตัวนั่นไปมันก็
เฮียนอยู่
นี่นี่นี่เอาข้อง
เว้ยคล้องบ่ได้ดอกครับ
บ่ได้ดอกงูนี่
โทรเลยครับ
แต่มันอยู่ในหลืบได้อยู่ มันขด
เอาจานปล่อยหมอ
อยู่ในนี่แหละครับนี่ นี่เลี้ยงน้ำไออยู่นี่ นี่
ถ้าเขา
นี่ครับ
บอกไล่เขาไปเขาแหละฮะเขาถ้าเขาผู้เชี่ยวชาญตัวมาจับได้ เขาถึงมานั่นเอาขึ้นไปไว้เทศบาลแล้วกันไป
กรมปศุสัตว์
เห็นบ่เอาขึ้นใส่รถไปเทศบาลแล้วกัน
เอาไปเทศบาลพุ่นปฏิ
เออมันจะกว้าง
เอาขึ้นในรถไหนละบัด
ถือลากไปเลย
ลากไปนำทาง
บ่เป็นหยัง
เขามัดสามอันใส่กัน ถือลากไปเลยก็ได้
นี่สิก็ลากได้แล้วนี่เพราะว่าปากมันพันถือพันแล้ว
บ่มันสิขาดแล้วนะมันหูดก็พื้นไหม
ขาดแล้ว
มันบ่ได้ดอก
ขาดไปขาดอยู่ในบ้านเพิ่นว่า
จะไปแห้งก็ปล่อยไป คือซ้ำเก่ามุ่นตา
มาแล้วครับ
ทายบ่ได้นั่นดอก ไปเนี่ย
ไปเนี่ย
เอามาพอเอามาเอาโศกกับเพิ่นแล้ว
เอาส่งมาเอาลาบแล้ว
ยกก็ได้อยู่เด้เนาะ
เอาลาบกับเพิ่นแล้ว
งูกับเก่าเด้อ งูกับเจ็ดสิอุ้ยงูบ่มีเจ็ดน้องงูนี่
สวย
มันตะวันออกแล้วมันต้องกูจะไปกูปื้มมากะมายามดังมันเอาวะ
ใส่อันดังใส่อัน
ไปน้ำพองแล้ว
ได้หลายบ่
บ่มันก็คือกับฝนตก
ได้ปลาหยังครับ ได้ปลาหยังพวกปลาขาวปลา
ปลา กระแยงปลา
นี่บ่ล่ะ
ดัง
ฝาดฟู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 เลยไหม
เส้นหาเส้นหา
เห็นไหมฟูอยู่
ได้ปลาดุกได้นั่นได้แต่ละเก้าตัวที่ตัวเราสิ
บานตั้งแต่แล้วก็ออกขึ้น
ประสานหน่วยงานเขามาจับเอาซั่นน่ะซุ่มในเมือง
มันสิประสานเนาะ
เนี่ย
ให้
เขาจะเอาไปไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ไหม
ครับ
เนี่ยพวกนี้
ลงไปหาเขาออกมาเอาอย่าเป่าไปขามันก็
ครับผม
อย่าขามันเป็นเทิงเป็นงูเดี๋ยวเขาบ่ไป
ไปเอาขึ้นไปรถ
มันโดนปีคน
เอาฝาท้ายออก
คันผู้มีโศก
ว่าง ฝาท้าย
คันผู้บ่มีโศกมีลาภ นั่นฟ้อน
หลักมาเลย อุ้ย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 
ฝาท้ายลง
งูทับท่านครับผมอยู่ในนี่ครับ
เดี๋ยวก็ไทย
ที่กระจกหลังดีๆได้ไปนะ ไปอยู่ข้างหลัง ว่า นี่ก็เอามาทางพี่ได้ไหมนี่
ไปกลับรถมาก่อนบักนี่ บอกเขาไปกลับรถมาก่อน
กลับรถมาก่อนไปกลับรถมาก่อน ไปกลับรถก่อน
ครับแต่ ครับหน้าคิว
ครับไถก็ได้ครับ ว้าย
หาเสียกมามัดนี่ไว้
นี่ก็เขียนอีก
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ เหยียบไปตึงตึงเลยดิ
ตึงเลยเหรอ
เหยียบแล้วก็บ่เห็นแม่ด่ะ
ครับ
งูตัวนี้มันสิบ่ตายกับหมองงูพัดนี่มันเนาะ ไม่ว่าเงืดหมดเนาะทั้งมอไซค์ทั้งเมียเฮาเนาะ เลี้ยงก็บอกไว้ได้ด่านี่ เลยเด้เนี่ย
โดดพร้อมมันบ่
โดด
ดึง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 ไปเนาะ
ต้นสังนี่น้อยนี่มันเกี่ยววิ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 วพอบ่อยู่หัวพุ่นน่ะ นี่เขาไปกินปลากินหยังแล้ว